วันนี้ครับมีอีกหนึ่งเมนครับให้มารีวิวที่ร้านนี้ร้านที่มีชื่อว่าครัวมายโฮมนั่นเองครับซึ่งบอกได้เลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่จัดใหญ่ให้เยอะจริงๆครับและเดือนนี้ครับเป็นเดือนพิเศษสุดครับสำหรับคนที่กำลังมองหาสถานที่จัดงานเกษียณราชการนั่นเองบอกได้เลยว่าที่ครัวมายโฮมนะครับมีห้องจัดเลี้ยงนะครับที่ครบจบที่นี่ที่เดียวนั่นเองครับว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะครับทุกคนและการบริการที่พร้อมมากๆครับและที่สำคัญครับทุกคนสามารถรองรับลูกค้านะครับได้หลากหลายกลุ่มได้เลยครับซึ่งบอกได้เลยว่ามาครบจบที่นี่ที่เดียวครับครัวมายโฮมอุบลราชธานีครับแอบกระซิบได้เลยนะครับว่าเซตอาหารของเรานะครับที่ครัวมายโฮมนะครับลูกค้าสามารถกำหนดเป็นในส่วนของตัวราคาเซตได้เลยนะว่ามีงบประมาณเท่าไหร่สามารถจัดใหญ่ให้เยอะให้กับลูกค้าทุกท่านได้เลยแอบกระซิบได้เลยว่าแต่ละเซตราคาดีมากๆครับซึ่งวันนี้เป็นในส่วนของตัวงานเกษียณราชการของแม่แอดมินเองนั่นเองครับซึ่งวันนี้ครับอาหารทุกอย่างอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยำนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแกงส้มแป๊ะซะนั่นเองครับแล้วก็ในส่วนของตัวเมนูอาหารอีสานนะครับบอกได้เลยว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับจะมาเป็นกลุ่มในส่วนของตัวเกษียณราชการนะครับหรือว่าจะมาเป็นในส่วนของตัวครอบครัวนะครับบอกได้เลยว่าครบจบที่นี่ที่เดียวนั่นเองที่สำคัญนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับไฮไลท์ของเรานะห้องจัดเลี้ยงหลากหลายห้องหลากหลายรูปแบบนั่นเองครับทุกคนซึ่งชื่นชอบสไตล์ไหนนะครับสามารถเลือกได้เลยนะครับจะมีในส่วนของตัวน้องพนักงานพาไปเลือกห้องก่อนที่เราจะเข้าใช้บริการนั่นเองครับทุกคนซึ่งในส่วนของตัวแต่ละห้องนะครับจะมีในส่วนของเสียงให้กับลูกค้าทุกท่านบอกได้เลยนะครับว่าจบที่นี่ครับครัวมายโฮมอุบลราชธานีครับทุกคนแต่แอบกระซิบนิดนึงนะครับถ้าหากในส่วนของตัวหน่วยงานราชการนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวรัฐวิสาหกิจ สามารถปรึกษาในส่วนของตัวครัวมายโฮมได้เลยนะครับว่าจัดเลี้ยงที่นี่นะครับจะได้สิทธิพิเศษอะไรกันบ้างนะครับทุกคนและอีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากงานเกษียณนะครับมีในส่วนของตัวการจัดงานวันเกิดนั่นเองครับทุกคนสำหรับใครนะครับกำลังมองหาในส่วนของตัวห้องอาหารของที่นี่ครับอุบลราชธานีครับสามารถมาจัดที่นี่ได้เลยนะครับครัวมายโฮมอุบลราชธานีจะเป็นในส่วนของตัวการจัดเลี้ยงนะครับหรือว่าสถานที่ในการประชุมสัมมนานะครับแนะนำที่นี่เลยครับครัวมายโฮมอุบลราชธานีครับสถานที่กว้างขวางนะครับที่จอดรถสะดวกสบายสำหรับลูกค้ามากๆแต่ละห้องนะครับบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ได้ดีมากๆครับกับร้านนี้ครับครัวมายโฮมอุบลไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ